เพื่อนๆช่อง TUK CHUTCHADAPORN นะคะ จะพาเพื่อนๆมาชมกุหลาบที่เราซื้อมาจาก พฤกษาตะวันออกชลบุรีนะคะนี่คือดอกกุหลาบ อันนี้สีเหลืองส้ม เห็นไหม อันนี้ สีปูน อันนี้ สี เหลืองเขาเรียกเหลืองอะไรเหลืองจำปา ไม่รู้พันธุ์อะไรก็ไม่รู้อะแต่เห็นดอกสวย อันนี้ นี่สีปูนเห็นไหม อันนี้ออกสี นี้สีชมพูเข้ม
ก็ดูที่จักรยานก็ตรง ลูกหัวมุมตรงนั้นน่ะก็แป๊บเดียวอะ
อันนี้ นี่สีม่วง สีม่วง เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมสีม่วงสวยนะ ม่วงอ่อน อัน นี้สีผสม เห็นไหมเพื่อนๆ ชมพูขาวๆ อันนี้ออกแดงแดงขาวสองสีทูโทน นะเพื่อนเห็นไหม แล้วเรามาทำวิธีการปลูกกันเลยนะคะลงกระถาง
ขานรับไอ้ตุ๊ก ไอ้ตุ๊กกำลังพูดถึง
แค่นี้ก่อนนะแล้วเดี๋ยวเรามาดูวิธีการลงกระถางกันคลิปต่อไปนะจ๊ะ